นี่คือสีดอฮามนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของเขา จะร้องขอกินตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะโยนหญ้าให้เขานะครับ จ้า เดี๋ยวโยนหญ้าให้นะ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวโยนหญ้าให้นะ ขอกินเก่งนะเราเนี่ย โอ้ ขอกินเก่งมากนะครับผม โอ้โห ดูไพเราะมาก สีดอฮามนะครับ เป็นช้างสีดอนะครับ